โต๊ะรกมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เอิญจะจัดห้องแล้วก็จัดโต๊ะด้วยนะคะ เพราะว่าเอิญทำงานแล้วเอิญก็ไม่มีเวลาเคลียร์เลยทุกคนอืม
Miss Barclay, thanks for making the time. What a wonderful first day it's been, hasn't it? <laughs> Oh, it's so nice to see this place brimming with outcasts. How you interacted with your peers. Now, charisma is something that can be learned.
But you're outcasts.
Well, but what if I told you that you can start creating that change today?
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอิญอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววิดีโออาทิตย์นี้นะคะ เอิญจะพาทุกคนไปดู Weekend Vlog นะคะ ก็เป็น vlog ที่เอิญอยากทำมาสักพักใหญ่ๆแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเอิญเป็นคนที่เหมือนแบบมีเวลาที่เซตไว้ให้กับตัวเองนะคะ จะบอกว่าเป็นการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างเครียดก็ก็น่าจะไม่ผิดนะคะ เพราะเอิญเป็นคนที่เซตแบบเหมือนเป็นแบบ list ให้ตัวเองไว้เลยว่าแบบกี่โมง สมมติแบบเอิญต้องตื่นหกโมงครึ่งเอิญต้องกินข้าวให้เสร็จก่อนเจ็ดโมงเช้าเอิญต้องแบบออกจากบ้านก่อนเจ็ดโมงครึ่งเอิญต้องขึ้นรถเวลาคือแบบเอิญเป็นคนที่มีเวลาอะไรเงี้ยคือเป๊ะเป๊ะเป๊ะกับชีวิตมากเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าเออแต่ว่าอะไรที่มันแบบเกินเลยเวลาที่เอิญเซตไว้อะบางทีเอิญเครียดเงี้ยเพราะว่าเอิญเป็นคนที่แบบไม่ค่อย flexible หรือว่าง่ายก็คือแบบอาจจะไม่ค่อยยืดหยุ่นด้วยมั้ง แล้วประกอบกับงานที่เอิญทำนะคะ ก็แบบมันก็เลยทำให้เอิญอะแบบว่ายิ่ง <laughs> ทับทับทับความเครียดโดยที่เอิญไม่รู้ตัวนะคะ ก็เลย plan ว่า weekend นี้นะคะ เอิญจะแบบปล่อยตัวเองปล่อยจอยทุกคนปล่อยฟรีเลยนะคะ ก็คืออยากทำอะไรทำนะคะ อยากดูซีรีส์ที่ดองไว้แล้วไม่ได้ดูก็จะดูนะคะ อยากจะอ่านหนังสือก็อ่านอยากจะตัดต่อวิดีโอที่ค้างไว้แล้วยังไม่ได้ตัด เอิญก็จะนั่งตัดต่อวิดีโอนะคะ จะเก็บห้องจะทำนู่นทำนี่นะคะ ก็เดี๋ยว weekend นี้จะเป็นยังไงตามไปดูกันค่ะทุกคน อาจจะไม่ได้เป็นการเคลียร์อะไรเยอะนะทุกคน เพราะว่าจริงๆมันไม่ได้แบบของเอิญส่วนใหญ่เอิญจะเอาแค่แบบของที่มันไม่ควรจะอยู่บนโต๊ะเนี้ยออกไปเฉยๆนะคะ แล้วก็ไปเก็บในที่ของมันมากกว่า คือโต๊ะเองอ่ะมันไม่ได้แบบรกจนนั่งทำงานไม่ได้นะคะ อืมเอิญก็เลยคิดว่าโอเคแบบแค่นี้แหละพอแล้ว ไม่ได้มีอะไรต้องจัดเยอะนะคะ อืม มันรกมากจริงๆ Oh my god อันนี้ค่ะตั้งกล้อง อันนี้กิฟหนีบผมมาทำไม ไว้นี่ก่อน อันนี้โทรศัพท์ ของบริษัทนี้จึ๊บเงียบนาฬิกาทำงานก็เอิญอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะมานั่งตัดต่อวิดีโอนะคะ ก็เป็นวิดีโอที่เอิญถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนแบบ June July นะคะ แต่ว่าแบบไม่มีเวลาตัดสักทีก็ตอนนี้เอิญจะใช้เวลาของเอิญวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ในการนั่งตัดงานเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะดูว่าเออแบบอาจจะออกไปหาอะไรทานข้างนอกนะคะ ก็เดี๋ยวเอิญจะลองแบบ message ถามมามาดูก่อนว่าเออแบบอยากออกไปหาอะไรทานข้างนอกไหมก็ถ้าอยากออกไปข้างนอกก็เดี๋ยวเอิญอาจจะแบบเปลี่ยนเปลี่ยนแบบเปลี่ยนกางเกงนะคะ ตอนนี้เอิญใส่กางเกงขาสั้นอยู่ก็อาจจะเปลี่ยนกางเกงแล้วเดี๋ยวเออออกไปข้างนอกนะคะ ไปเจอมาม่าข้างนอกอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติมาม่าไม่ได้อยากออกอะไรเงี้ยเอิญก็อาจจะแบบอยู่บ้านแล้วก็นั่งตัดต่องานไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนชิลๆวันนี้ก็ relax พักผ่อนไม่ต้องรีบนะคะ อืมเอิญเพิ่งตัดต่อเสร็จนะคะทุกคน เย้ก็เดี๋ยวเอิญจะไปแบบอาจจะ get ready with me นิดนึงนะคะ เพราะว่าเอิญไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วแบบมาม่าเขาจะ ออกไหมหรือยังไม่ออกนะคะ คือยังไม่มี confirmation อะไรใดๆจากมาม่ามา เอิญก็เลยยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวของเราให้เรียบร้อยก่อน ถ้าเกิดออกก็ออก ถ้าไม่ออกก็ไม่ออกนะคะทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมตัวก่อนนะคะ อืม เอิญไม่อยากถอดแว่นเลยอะ่ะ อืม คือทุกคนเอิญอะติดแว่นจนเวลาถอดทีคือแบบรู้สึกว่ามันเบลอมากนะคะ คือมันเบลอจนเอิญรู้สึกว่าแบบเอิญมองอะไรไม่เห็นเลยทั้งที่ความจริงอะสายตาเอิญมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นทุกคนนึกออกไหมคือมันแบบสองร้อยนิดๆแต่ว่ามันไม่ควรจะเบลอขนาดนี้ อืม มันจะหมดแล้วว่าเอิญกดสั่งจากเมืองไทยมายังไม่รู้ อืมเอิญก็ไม่รู้เหมือนกันเอิญจำไม่ได้นะคะ แต่มันใกล้จะหมดแล้ว นี่ก็ใกล้จะหมดแล้วแต่เอิญสั่งมาแล้วนะคะ หลอดแบบเบลอ เอิญชอบแบบมันไม่ มันไม่หนักหน้าดีแล้วมันก็ไม่เหนียว โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้เอิญจะออกจากบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเตรียมตัวเสร็จแล้ว แล้วก็เอิญไม่รู้ว่าตกลงมาม่าจะให้เอิญออกไปรับไหมนะคะ แล้วเราจะไปหาอะไรกินไหมแต่ว่าเอิญคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเอิญก็แบบเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ ก็ออกไปดีกว่าเนอะทุกคนเดี๋ยวไปหาอะไรทานกัน จริงๆเอิญมีในใจแล้ว แต่เดี๋ยวดูก่อนว่ามาม่าจะอยากทานไหมนะคะ ทุกคน ตามไปดูกัน เอิญเจอวิธีแล้วนะคะ คือเสียบไมค์ไว้ตรงสายกระเป๋าทุกคนสะดวกมากไม่ต้องถือนะคะ คือปกติเวลาเอิญหนีบไว้ตรงเสื้ออะไรเงี้ย มันจะใกล้เรามากใช่ไหม แล้วบางทีเสียงมันดังเกิน เอิญหาวิธีหนีบได้แล้วนะคะ คือหนีบไว้ตรงกระเป๋าตรงเนี้ย มันจะไม่ใกล้กับแบบปากเอิญมากเกินนะคะ เสียงมันจะไม่ดังเกินทุกคน อันเนี้ยดีมาก อืม บันไดก็วนไปสิ เอิญชอบอากาศช่วงนี้มากเลยนะทุกคนจริงๆแล้วอะเพราะว่าแบบมันไม่ร้อนเกินเหมือนช่วงอาทิตย์หลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมาที่มันแบบร้อนมาก แล้วมันก็ไม่ได้ หนาวเกิน ซึ่งเอิญรู้สึกว่ามันดีมากนะคะ แต่ก็ยังมีแดดนิดๆ อันนี้ต้มยำ อันนี้ original ปรุงเองเลยเงี้ยเหรอ อ๋อ อันชิมน้ำซุป อืม ของเอิญ original โอเคนะ ไม่ไม่แบบ ไม่ได้รสอะไรโดดอะ แต่ต้มยำอาจจะของมาม่าอาจจะเค็ม Spinach เหมือนปวยเล้ง
Spinach คือปวยเล้ง
อ้าวจริงเหรอเว้ยเอิญไปกด เอิญไม่ใช่กด เอิญไปทำน้ำจิ้มมาด้วยนะทุกคน เอิญไม่รู้เลยรสมันจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวลองจิ้มดู
ถึงเพิ่งจะเข้าไอเซ็นทรัล
จิ้ม ซอส เออเออลืมคน แล้วเอิญก็จิ้มลงไปเลย ใส่พริกแบบพริกลงมา โอเคอยู่นะ อืม เสร็จแล้วเหรอ เอิญกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังมาสก์หน้าอยู่ เพราะว่าช่วงนี้เอิญรู้สึกว่าแบบหน้าเอิญแห้งนะคะ ก็เลยมาสก์หน้า หลายคนอาจจะงงๆใช่ไหมคะว่าจากที่อยู่บนเตียงตะกี้จัมมาเป็นชุดนี้แล้วได้ไง ก็ต้องบอกก่อนว่าตะกี้เอิญไปเปลี่ยนมาเพื่อที่จะถ่ายรูปนะคะ ทุกคนดูแขนเสื้อเอิญใช้แค่แขนเสื้อจริงๆ <laughs> ก็เออเวลาปกติที่เราแบบมีเวลาอย่างเงี้ยเอิญก็อยากจะพยายามแบบถ่ายรูปที่เคยแบบ save save เก็บไว้นะคะ วันไหนที่มีเวลาเนี่ยเอิญก็จะยกมาถ่ายยกขึ้นมาแบบมาทำนะคะ อย่างวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมมีเวลา แล้วเราก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้วนะคะ วันนี้เอิญก็เลยเหมือนแบบอ่ะเอาซะหน่อยนะคะ ทุกคนไหนๆจังหวะมันก็พอจะมีเวลาเราก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะคะ ซึ่งอีกแล้วทุกคนเอิญไม่ได้ชาร์จกล้อง ก็คือแบบแบตเหลือแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ากล้องที่เอิญใช้ปัจจุบันน้องเป็นคุณปู่มาก น้องแบบสิบปีได้แล้วมั้งทุกคน คือแบบมันนานมากนะคะ กล้องตัวนี้เอิญใช้มานานมาก แล้วแบตเตอรี่ก็คือแบบเริ่มจะไปแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ย เอิญก็ซื้อแบตสำรองจากเมืองไทยมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไว้ชาร์จแล้วก็ค่อยเอามาเปลี่ยนนะคะทุกคน
I have this thought in my head. What if
จบไปแล้วนะคะสำหรับ Weekend Vlog ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของ Enuntr แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย
I have this thought in my head? What if I never ever get the chance to do the things I said? Oh, tell me what if I never get.